นักฆ่าทำให้คนคนหนึ่งตาย ส่วนผมทำให้เขาหายไป
กูทำงานกูเสร็จแล้ว มึงมีเวลาไม่เกิน2 ชั่วโมง จัดการให้เรียบร้อย
ผมชื่อเว คนบางกลุ่มเรียกผมว่าคลีนเนอร์ ผมเชื่อว่าการทำงานอย่างเป็นระบบและรัดกุม มันทำให้พวกเรารอดจากตำรวจได้แทบจะ100%
พี่เอ้ยทีมเดียวกัน ไว้ใจกันหน่อยดิวะ
จ๊เอ๋ เราขอย้ายมานั่งกับนายได้เลยได้ปะคุยกับนายแล้วมันสบายใจดีอะ
คนอย่างเราอะ เวลาใครมาอยู่ใกล้ๆแล้ว มันจะซวยไปด้วย
เป็นแฟนกันไหม
ความบันเทิงรอบสองรออยู่นะ
กูยังยืนยันเหมือนเดิมนะว่า กูไม่อยากให้มึงคบกับผู้หญิงคนนั้น เพราะมันจะทำให้มึงกับกูเนี่ยชิบหาย
ไป
เราจะไปล้างแค้นให้ฝ้าย เราจะจบเรื่องนี้ด้วยกัน มึงเลือกเอาแล้วกัน ว่ามึงจะหนี หรือมึงจะคลีน คนเราเนี่ยนะ มันไม่รู้หรอกว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้มันจะมีลมหายใจต่อไปหรือเปล่า